กำลังพระเคราะห์ 17 พลังแห่งความไม่แน่นอน เลข 17 สำเร็จผลคนชื่อนี้ เพราะดวงดีรอดพ้นภัยไม่ขัดข้อง คุณมีญาติพิเศษเป็นเหตุรอง ระวังต้องเหตุผิดใจผู้ใหญ่เอ่ย ตัวเลขดีแต่มีกรรมเก่าแฝงอยู่ ผลที่รู้เกิดแปรผันครั้นเฉลย เลขตัวนี้ไม่ควรกับหญิงเลย หากเปรียบเปรยคือพลัดพรากคนรักไป ดวงชะตาว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เพราะว่ามีผลสำเร็จที่สดใส จุดเสียคือก้าวหน้าได้ไม่ไกล เพราะมีใครคอยขัดขวางดวงของคุณ กำลังพระเคราะห์ได้เลข 17 เป็นกำลังของดาวพุธ มักจะมีสติปัญญาแตกฉาน เข้าใจอะไรได้ง่าย สามารถอย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างรวดเร็ว เลข 1 กับเลข 7 และจากอิทธิพลของเลข 7 ดาวเสาร์ทำให้ชีวิตมักจะพบกับอุปสรรคและความยุ่งยากในชีวิตอยู่บ่อยๆ มักจะถูกผู้ใหญ่กดดัน ผู้ใหญ่มักจะให้โทษ ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอน บุคคลที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานสูงหากตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเลข 17 ต้องระวังจะตกจากตำแหน่งได้ง่าย หรือไม่ก็ถูกแย่งตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ยั่งยืนถาวร เมื่อยามรุ่งโรจน์ก็อย่างเหลิง เมื่อถึงคราวตกต่ำก็อย่าเสียใจจนเกินเหตุ ทำใจให้สงบถือว่าเป็นกฎแห่งกรรม ความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งในโลก หมายเลขนี้ไม่เหมาะกับบุรุษและสตรี บุรุษถ้าได้รับอิทธิพลของหมายเลข 17 ชีวิตสมัติไม่สมหวัง ถึงต้องมีเหตุเลิกราหย่าร้างเป็นไม่ก่อนวัยอันควร มีเมียน้อย ได้ ภรรยาเป็นแม่ม่าย หมายเลข 17 ยิ่งไม่เหมาะกับสุภาพสตรี หากใครที่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลเลข 17 มักมีปัญหาเรื่องคู่ มักอาภัพคู่ เช่นแต่งงานช้า ไม่ได้แต่ง แต่งก็ต้องเลิก ได้พ่อไม่เป็นสามี กินน้ำใต้ศอกคนอื่น และจะเป็นไม่ก่อนวัยอันควร มักจะประสบกับเรื่องผิดหวังชอกช้ำในเรื่องความรักเสมอ เลข 17 บวกกันได้ 8 ดาวราหู เป็นคนหูเบา เชื่อคนง่าย ค่อนข้างจะดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง หมายเลข 17 ยังหมายถึงการถูกจำกัดอำนาจตกจากตำแหน่งหน้าที่การงาน